สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกคือเก่า สำหรับคลิปนี้ ก็สิมา เล่าเรื่องของ คำสู่ขวัญ ก็คือสู่ขวัญเด็กน้อย นะ สมัยแต่ก่อนนี่ ถ้าหากว่าลูกน้อยหรือว่าเด็กน้อย ตกอกตกใจง่าย ผู้ใดมาหยอกมาหลอกนี่ เห็นเอียงกะ ตื่นท่วงย่านนะ เรียกว่าเด็กน้อยตกอกตกใจนะมันย่านหลายนี่ พ่อแม่ก็มักจะ เรียกว่าสู่ขวัญให้นะเพราะฉะนั้น ลักษณะเช่นนี้เมื่อเกิดขึ้นกับลูกกับหลานแล้ว นะครับเพิ่นก็ ให้หมอสู่เนี่ยมาสู่ขวัญให้ โดยใช้บทสูตร สู่ขวัญเด็กน้อย ดังตัวอย่างต่อไปนี้ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียสี สิทธิชัยมังคลาสุขสวัสดีเอหิตาตาปิยปุตตา เอหิอมาปิยทิตาปุเรธามามาปารามิงหาทายังเมปิสันเจถากโรธา วาจานังมามา บัดนี้ข้าจักเชิญเอาขวัญกุมมาราอ่อนน้อยน่าซื่นซอยโสภา ขออัญเชิญเทวดา ตนองอาจตนหลักสารถวยลาดมูนิกรขอให้ลุงมาซอยวอน เอาขวัญอ่อนน้อยขวัญหัวเจ้าไปตกลมแล้วพงไพขวัญเจ้าไปเดินไก่ป่ากวง ขวัญเจ้าอย่าได้ ไปเที่ยวท่องเมืองผีขวัญเจ้าไปเล่นในนาทีก็ให้มายาสา ขวัญเจ้าไปเที่ยวข้าเมืองผีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปอยู่โกกบากหลวงควงบางหองขวัญเจ้าไปเที่ยวทองลีผี ขวัญเจ้าไปเล่นน้ำแม่นาทีก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าไปอยู่หน้าแก้มหยาขวัญเจ้าไปอยู่ปราสาทแก้มผีขวัญเจ้าไปถือคือลำหนาขวัญเจ้าไปถือคาลำใหญ่ขอให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าไปเล่นกลางโขกไปไล่นกกระโดกและกาเว้าขวัญเจ้าไปนั่งเงาอยู่ใต้ต้นไม้ ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญกำเนิดสามสิบสองจงมาอยู่ของในเหนือว่ามาเยอะขวัญเอ้ย วันหัวให้มาอยู่หัวปากปิ่นเก้าน้ำมันเขาท่าหอม วันโขนและควันคิ้วควันนิ้วซ้ายและนิ้วขวาควันบาทาทั้งคู่เกือบแก้วอยู่หาพ้องเจ้า อย่ามองมาดวนฟ้าห้องหวน หีบกลับมาขวัญตาให้มาอยู่ตาสองกำเจ้ายาลิงลำเล่นดูได้ ให้มา อยู่ในกายทุกแห่งขวัญแข้งและขวัญขา ก็ให้มาสามือนี้ วันนี้ ว่ามาเยขวัญเอ้ย ขวัญปากให้มาอยู่ปากอย่าเพื่อจมลงไหล วันหัวใจพระเจ้าเจ้าอย่าได้คิดหน่อมเหนียวไปทางไกลให้เจ้ามาเร็วไว้มือนี้วันนี้ เชิญควันลูกเต้ามาอยู่ในเฮือนควันปีเดือนให้มาเต่าควันเกตเก่าและเกษา ควันหูควันตา ก็ให้มาพำพร้อม ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าไปเที่ยวทำคู่หาก น้ำนาคาและขุดนา ก่อยจากเชิญเอาเจ้าภูมิปากสวยเรียกเอาขวัญ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งเป็นแถวขวัญแอวและทองน้อยขวัญนิ้วก้อยให้มาสอดซุ่มแหวน ขวัญคอข้างแลไหลหนาก็ให้มาโฮมเห่าอยู่ประจำว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้ามาหอดแล้ว อย่าได้เที่ยวไปตามมักคาและเหวหวยขวัญเจ้าไปเที่ยวบ้านกินเหล้าดอกมูใจถง ก็ให้มาสามือนี้วันนี้ มาอยู่สร้างเฮือนตนคำกังวลบ่มีมัว วันหัวเจ้าอย่าได้ขัวกลางคืนเดือนมืดเจ้าอย่าได้เที่ยวเคี้ยวคำเดือนดำเจ้าอย่าได้เที่ยวเล่น กลางเว้นเจ้าอย่าได้เที่ยวทองมาอยู่ห้องหอแก้วซุ่มเย็น ว่ามาเยขวัญเอ้ยฝนตกเจ้าอย่าได้ดุงไปหน้าฟ้าห้องเจ้าอย่าได้ดุงไปไก่ก่อนเศร้าไปจังไป ขี้ไฟขัวจังขัวลูกแต่ป่ามาเฮือน ลุงแต่สวนมาบานให้ขี้ขานให้เจ้านอนอยู่เฮือนน้ำพอน้ำแม่กินข้าวผีให้เจ้าหากเขี้ยวมากผีให้เจ้าขายให้เจ้าคืนมาได้ทองเป่าให้เจ้ามากินข้าว กับกล้วยดอมอา ให้เจ้ามากินข้าวกับป่าดอมปู ใหญ่เพียงต่ออย่าได้หักใหญ่เพียงหลักอย่าได้โคนอย่าได้มนเหมือนตองอย่าได้มองเหมือนเท่า อย่าได้เท่าเก่าเสียสี ให้เจ้ามี อายุยืนยาวอย่าได้สั้นให้เจ้าใหญ่ เพียงลุงให้เจ้าสูงเพียงป่า ให้เจ้าจำเลือนนายุสวัสดีนอนหลับให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือมา ให้เจ้าได้แก้วมานีโชโทษหายยามาพานมันหายยามาเบียด ให้เจ้าหายคอหายภัยขอเจ้าอย่าได้เห็นเข็นเจ้า อย่าได้พอ ให้เจ้าหายพยานโรคาให้เจ้ามีศักดานุภาพ พาแพ้ข้าศึกศัตรู ก็ข้าเทิน ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสู่ขวัญเด็กน้อย นะครับฝากไว้สำหรับผู้ที่สนใจ พอพามทั้งหลายหรือว่าผู้ที่กำลังฝึกหัดนะ อยากจะได้ทำนองใหม่ๆนะ หันใจสบายๆแบบนี้ก็ เชิญ ฝึกหัดได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แล้วก็ ซอยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เด้อนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์ ในในโอกาสต่อไป สำหรับมื้อนี้คลิปนี้สวัสดีครับ